แม่หายไปเกือบเดือนเพิ่งจะได้เล่นโอเคเดี๋ยวเราไปเจอในเกมดีกว่าลวงแน่ๆน่มันจะมีนะนั่นไงสองตัว โอ้นั่นแน่เหมือนเดิมไวเปอร์มันเฮ้ยเหมือนมันจะมาแล้วนะมันออมดีว่า oh mm -hmm. last player standing Cheerle. spike planted oh Oh yeah we'll yeah, see. Yeah, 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 yeah. they're blind with fear Spike planted โอ้โอ้บอดบอดโอ้เราต้องรอด,ดูว่ามันจะมาทางไหนเฮ้ยนี่แหละนั่นไง

อะไหรวะโอ้ยข้างหน้าล้วนเลยโอ้โดนอีกแล้วอืมนั่นไงนั่นไง dì nên nên mở lòng mở lòng mở lòng mở mà nói hiện mở lòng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  มันมาแล้วเออ <Wow. S 1> โอ้บีก็มาเอก็เข้าโอ้โหตายแล้ว Deploy drone มาหมอไี่ไม่มีไปไปไป,ไป,ไป,ไปมันวางแล้ว โอ้ฮึมอัอตอนตีเลยเหรอ r a g h here ว้ามันมาแล้วเออโดนไม่ดีโดนไม่ดี าาตายหมดเลยอขอสนายแล้วกันลำพังปืนคนยิบโดนเลยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่ไร่เทร์โอ้นเดียวนิดเดียวนี่เดียวนี่เด

โอ้ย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 อือคอมเมนต์แฟนคอมเมนต์แฟนโอ้ยอนนีสปอตต์อเอออีกแล้วฮะท่านผู้ชม ก็ปาดแม่งไปเลยดิอืมชื่อคลิปนี้ไก่เันจะตั้งว่ากากเป็นเดือนละกันมันเร็วมันเดือนเลยเช็คหน่อย Ừm ừm. Bring Oh. mình <coughs> đi <coughs> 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 Eh eh eh. 1 enemy remaining. <laughs> mm. You want to play? Let's play. โอ๊ยเือบตายเลยออกเลยออกเลยไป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 อย่าเอาเรื่องจด

One enemy remaining. Would you never? You want to play Let's play. Take this and back. Supply throne. Look, my Spike down A. Revealing area. There they Where are. are. Hmm.